สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ณวโรกาสบัดนี้อาตมาภาพก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในภาคอานิสงส์แห่งการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ ละจากโลกนี้ไปสู่สัมปรายภพภายภาคหน้า ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ร่วมเดินทางมาแสดงธรรมทั้งสามธรรมาสน์กราบเคารพด้วยเสียงครับ ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้สดับรับฟัง และผู้สนับสนุนรายการธรรมะทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา วัดโคเขียดตารามตำบลดังวัวอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี เจริญพรพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องบ้านเจริญสุขพี่น้องบ้านไกลชิดติดกัน เอาเมื่อลงฟังเทศอานิสงส์บัดนี้แม่ใหญ่ประมาณ 15-20 นาทีก่อนสิได้เทศเป็นทำนองสารพันยกถาหรือว่าเทศแหล่อีสาน ก่อนอื่นเจริญพรไปยังโยมเจ้าภาพ เตรียมซื้อเสียงเลี้ยงน้ำให้อาจารย์แน่ ซื้อเจ้าภาพซื้อผู้ไหว้ชนเพิ่นซื้อว่าจังไดเมื่อนี้แถวสิปาลบถึงการสร้างน้ำทำบุญเฮ็ดบุญแบบใดถึงจะบริสุทธิ์เฮ็ดบุญแบบใด แล้วบ่บริสุทธิ์สิเทศสู่ฟังเมื่อนี้การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ต้องใช้ชีวิตในคุ้มค่าให้สร้างหยังแน่ตอนเป็นคนแล้วตอนเฮาละจากโลกนี้สิได้หยังติดโตไปนำแน่ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็สิได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังการหูจักสิ่งที่ควรทำหูจักกรรมที่ควรสร้าง หูจักสัตว์ซึ่งชีวิตของตนเองในการดำรงชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสิดำรงไปแบบใด เอาละก่อนอื่นอาตมาภาพก็ได้เท่าความถึงคำว่า สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติถ้าเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานั่นก็คือการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง คือมื้อนี้ก็มีโยมเจ้าภาพเพิ่นก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเกี่ยวพร้อมคณะเทศเดินทางมาตามจริงมื้อนี้ติดงานเทศอยู่บ้านโคกสูงตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เลยมอบหมายให้ทางท่านพระอาจารย์สดใส หน่อยเมืองขอนแก่นไปทำธุรกิจแทนพุ่นทางพุ่นแทนก็เลยอยากว่าอยู่ไกลบ้านเจ้าของอยากมาซอยศรัทธาบุญอีพ่ออีแม่เฮา ย้อนความคิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็จังค่อยโทรหาก็เลยคิดพ่อมองนี่ก็เลยว่า เทศอยู่กับบ้านเจ้าของเจ้าของว่าได้ไปไกลเนาะอีแม่เนาะ เดินทางไปเพชรบูรณ์ก็ไกลพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทางคณะเจ้าภาพเด้อที่ยังคิดฮอดคิดถึงและก็ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้อีพ่ออีแม่เฮาได้ฟังคือเก่าคือเดิมนี่ล่ะญาติโยมเอ้ยเพิ่นจังว่าแสงสุริโยเบิกฟ้าสักกุณาออกบินเซิน แสงพระธรรมยังโบกเอินให้มาพี่บ่อนสบาย บ่วุ่นวายเครื่องของหากมีแต่ความสุขบ่ได้มีความทุกข์ให้คุณหมองกระใจเจ้าให้เฝ้าเด้อซุ่มเจ้าเฝ้ามาหาพระธรรมก่อนสังขันก่อนฟังแล้วหาหม่องดอกบอนดีเพิ่นว่าไว้อย่าสิมั่วลบหลีในใจอันมืดมิดอย่าสิมั่วหมูดม่นในธรรมแห่งอบายผุ่นเพิ่นว่าไว้กันสลาการกายาชราเฒ่าอีกสังขารเฮากะแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยให้เฝ้าสร้างคุณงามความดีไว้ก่อนที่เฮาสิละจากโลกนี้บุญนั่นจังสินำพาเพิ่นว่าดิ เป็นหยังจังว่าจังสั่นแม่ใหญ่ ทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าบุญหลายพอสมควร แต่เฮาเจ้าข่อยนั่งฟังเทศน์อยู่นี่อาจสิเคยได้ยินธรรมมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จาก การไปทำบุญวัดต่างๆเดินทางไปเฮ็ดมองหันมองนี่นี่สิได้ฟังเทศน์แตกต่างกัน เป็นหยังจังได้ฟังเทศน์ฟังเอาเพื่อหยัง เอาเพื่อเอาความรู้มาใส่ในการประดับสติปัญญา อันใดที่เฮาได้ฟังแล้วก็สิเป็นการเตือนสติที่เฮาอยู่ตลอด สิ่งใดที่บ่เคยได้ยินได้ฟังเฮาก็สิได้ฮู้จักวิธีการดำเนินและก็ปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เปิ้นประเหตุพระธรรมมา บางคนเดินผิดทางย่างผิดเส้น บ่ฮู้ฮอดจักหม่องสิย่างเพิ่นว่า คือจังพระมหาวาบังหันล่ะแสงพระธรรมก็นำซองเพิ่นว่าแสงอาทิตย์บ่ฮงแล้ว แนวคนเดินยังผิดปองแสงพระธรรมนี่พี่น้องจังสิแจ้งหงตา นี่ล่ะแสงพระธรรมกับแสงอาทิตย์มันมีคุณค่าคนละอย่าง แสงพระอาทิตย์แต่ว่าให้แจ้งสว่างตาแต่ว่าคนเดินผิดปองก็มีแสงพระธรรมคือกันพี่น้องแสงพระธรรมนี่ย่อมเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ ธรรมมาจากไสมาจากธรรมของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมา ธรรมะคือธรรมชาติญาติโยม ผู้ใดมีธรรมะในจิตในใจนี่มองเห็นอะไรก็สิมีแต่ธรรมะแตกต่างกันอยู่หม่องนี้แต่ถ้าคนไหนไม่มีธรรมะในจิตในใจได้ยินเสียงอีหยังมากระทบหูจังสิ เป็นกระฟึดกระฟื้อเป็นห่อนห่อนหึ่นหึ่นคือในจิตในใจ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพก็มีคุณพ่อสังวานว่านนี้แล้วก็มีคุณแม่นิธิมาอธิติมาว่านนี้แล้วก็มีนางสาววราทิพย์บุญหลัง แล้วก็มีนายสำราญ ว่านี้อันนี้พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องได้ทำบุญอุทิศผู้เป็นหลานผู้อยู่ร่วมสายโลหิตกัน ได้เฮ็ดบุญอุทิศไปให้กับนายวิรศักดิ์บุญหลังผู้เพิ่นล้มเสียหายไตเสียจากไปผู้เป็นผู้เสียสละแก่บ้านแก่เมืองของไทเฮาได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นฮอดประธานอสม.เป็นผู้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้นำพาความสุขความสำราญให้แก่พี่แก่น้องเพิ่นเป็นคนที่ล่าเริงและก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่อุปนิสัยเข้าหาหมู่หาพวกได้ง่ายเพราะฉะนั้นมื้อนี้ได้ทำบุญอุทิศไปหานายวิรศักดิ์บุญหลังผู้เพิ่นล้มสหายไต่เสียจากไปญาติโยมผู้มาฟังเทศน์มื้อนี้ล้วนแต่มีจิตใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมส่งพลังบุญอุดหนุนส่งบุญไปให้นายวิรศักดิ์ขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าเพราะฉะนั้นมื้อนี้ธรรมะที่เฮาสิได้ฟังนั่นก็คือการเกิดมาเป็นมนุษย์รู้จักการใส่ชีวิตอย่างที่ถูกต้อง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าการที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถือว่าบุญหลาย ดีกว่าอื่นใดในโลกนี้เพิ่นว่า แต่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นถึงพร้อมด้วยศีลห้า หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างไว้ นั่นก็คือบุญกิริยาวัตถุสาม ที่ญาติโยมเคยได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือ ทานศีลและภาวนา เพิ่นบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์อย่าลืมสามอย่างนี่เด้อทานศีลและภาวนา นี่ประจำใจเป็นนิจ แต่เกิดมาเป็นมนุษย์ถึงพร้อมมนุษย์ใจธรรม10ประการรวมถึงศีลห้าแล้ว คนนั้นสิเป็นผู้มีเมตตาสูง เป็นบุคคลที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่พี่แก่น้องแก่ญาติมิตรสหายทั้งหลายบนโลกมนุษย์ใบนี้ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการเตรียมทรัพย์ภายใน นี่ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในยกตัวอย่างเช่นบุญกับบาป ผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดขันทันอย่าหวัง ทรัพย์ภายนอกเปรียบเสมือนแก้วแหวนเงินทองรถลาผ้าทางตึกล่ำบันซองเฮียนซ่านเสื้อผ้าอาภรณ์เงินทองของใส่ นี่เป็นสิ่งประดับภายนอกสามารถลักเล็กขโมยกันได้ เพราะฉะนั้นเพิ่นถึงบอกว่าเฮ็ดจังไหนเกิดมาเป็นมนุษย์ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน เฮาสิเตรียมอันใดก่อนสิลาจากโลกนี้ไป นะ เตรียมอันใดก่อน ผู้บางคนก็ว่าผู้ขาก็ต้องเตรียมทั้งสองอย่าง อย่างหนึ่งทรัพย์ภายในคือบุญ อย่างที่สองทรัพย์ภายนอกคือสิ่งของใส่ต่างๆมนุษย์คนเฮาเกิดมาล้วนแสวงหาการอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากเป็นทุกอันทุกอย่างทุกแนวมันห้ามกันบ่ได้ชีวิตของคนเฮาเป็นวัฏจักรของมนุษย์โลกเราที่จะต้องหาใส่หาสอยในการดำเนินชีวิตเป็นประจำวัน แต่หลักทางพระพุทธศาสนาเพิ่นบอกว่า อย่าลืมสร้างคุณงามความดี อย่าลืมสร้างบุญดีอย่าลืมสร้างกรรมดีอย่าลืมสร้างทรัพย์ดีนั่นคือบุญ บุญนี่ผู้ลางคนว่าผู้ขาเกิดได้ใหญ่มาผู้ขาบ่ท่านเคยเห็นตัวบุญจักเทียแม้ขน้อยบุญมันเป็นตัวจังไหนพะนะ คันว่าไปวัดก็ได้ไปแต่รับของเศษพระก็ได้ไปรับศีลแล้วผู้ขาคือบ่ได้บุญมาเฮียนจักเทียพะนะว่า ผู้ลางคนก็สงสัยเด้ ฟังเด้อ ที่เฮาไปวัดซุมื้อซุมื้อเป็นอุปนิสัยที่ความคุ้นเคยและคุ้นชิน แต่คำว่าบุญบุญนี่เป็นเพียงนามธรรม เราทำแล้วเกิดความสุข เคยเฮ็ดเราเกิดความสุขถ้าเมื่อใดบ่ได้เฮ็ดเมื่อนั้นก็สิทุกข์ในจิตในใจคือจังขาดหยังไปจากอย่างจากแนว ยกตัวอย่างพญาอีสานเพิ่นว่าบุญบุญนี่เป็นสิแห่งความสุข สิห้อยวันพันยุคถูกสมัยบ่ไล่ถิ่มไผมาซิมสิเห็นหม่องไผมาล่องสิเห็นมวล ขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาล่องสร้างก่อกัน คือจังมือนี้นั่นหมู่เจ้ากอกองการถวายท่านรักษาศีลเจตนาศรัทธาแล้ว ได้บูชาองค์แก้วพระโพธิ์ศรีสำสง่า พี่น้องเอ้ยนี่ละเพิ่นกะจังเอิ้นว่าสิ่งประเสริฐเลิศล้ำสินำเจ้าสู่สวงสวรรค์เด้อ นี่ล่ะบุญเนี่ยผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดขั้นท่านอย่าหวังเพิ่นว่าเป็นทรัพย์ภายในที่บ่สามารถลักเล็กขโมยกันได้ นี่เป็นทรัพย์ภายใน แต่ว่าทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกนี่สามารถลักเล็กขโมยกันได้นั่นก็คือแก้วแหวนเงินทองรถล่าผาทาง ขั้นผู้ใดรวยก็ระวังคนถูกคนที่ เป็นคนลักเล็กขโมยหน่อยนี่สามารถลักได้เด้นี่ ระวังไว้เพราะฉะนั้น มีกะถูกบ่มีกะถูก พระพุทธเจ้าเพิ่นเดินทางสายกลางให้เบิ่ง ก่อนที่เพิ่นสิตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นกับประพฤติวัดปฏิบัติมา ที่แรกกับปฏิบัติเข่ง จนเนี่ยหนังมังสาผูกแห่งจอยผอมเหลืองลง สายต่อมาย่อน ลากย่านบ่พอประมาณ สายกลางพอดีพอประมาณอุดมสมบูรณ์เพิ่นถึงเดินทางสายกลาง ญาติโยมของแถวทั้งหลายคือการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นผู้สูงส่งดีแล้ว เป็นผู้ปรารถนาซึ่งการมีบุญที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นแตกต่างจากคำว่าคนอีพ่ออีแม่แตกต่างจากคำว่าคนแตกต่างมองไหนวะตี คำว่าคนเพิ่นบอกว่าแปลออกมาเป็นภาษาบ้านเฮาเข้าใจง่ายๆ เพียงแต่เอิ่นว่าคนแต่ความหมายบ่รู้จัก คำว่าคนแปลว่าความยุ่งยากแปลว่าความขุ่นมัว คำว่าคนแปลว่าความขุ่น เป็นหยังจังแปลว่าจังสั่น ยกตัวอย่างเช่น เฮามีภาชนะแก้วใสๆเทกน้ำใสๆลงมนุษย์คนเฮาคือกันเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสดีแล้วปราศจากกิเลสถ้าผู้ใดเป็นมนุษย์ ก็เปรียบเหมือนแก้วภาชนะใสๆในเมื่อเทกน้ำสีเขียวลงเทกน้ำสีส้มสีแดงสีดำลง หาภาชนะหรือว่าซ้อนหรือว่าหลอดค้นไป มันก็จะเกิดความขุ่นมัว เกิดความหม่นหมองขึ้นทันทีในภาชนะแก้วนั้น มนุษย์คนเน่าคือกันถ้ายกตัวอย่างให้ฟัง เป็นผู้บริสุทธิ์ดีแล้วถ้าเราเป็นมนุษย์แล้วเราอย่าอยากไปเป็นคน แม่ใหญ่เจ้าเป็นหยังว่าขอเป็นคนล่ะเนาะเป็นจังได๋ล่ะเป็นคนตื่นขึ้นมากะยงหนึ่งเข่าหลานบดลูกกระจมให้หลาน ยากน้ำหนีน้ำสินน้ำไห้น้ำหน้าน้ำขอบน้ำขั้ว นี่เขาเอิ้นว่าถ้าเราทำจิตใจให้เป็นคนก็จะมีแต่ความขุ่นหมองถ้าเราทำจิตใจให้เป็นมนุษย์เราตื่นขึ้นมาเราก็เป็นผู้มีจิตที่ผ่องใส เพราะฉะนั้นเพิ่นถึงบอกว่า ให้ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วหูสิ่งที่ควรทำหูกรรมที่ควรสร้าง เอาสติเอาปัญญาพิจารณาไตร่ตรองจากคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์มาบ่แม่นว่าให้จำไปใส่เบิดทุกคำเด้ ต้องยกเป็นข้อๆเฮาจำได้อันใดเฮาก็เอาไปฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อเฮาเป็นมนุษย์แล้วหนึ่งทานให้มี ทานให้มีทานแบบใด ทานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในที่นี้ก็คือ ทานที่บริสุทธิ์ ทานที่บริสุทธิ์ฟังไว้ดีๆพี่น้องเฮา สิได้เป็นตัวอย่างในการเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทานที่บริสุทธิ์ต้องเป็นทานที่เต็มใจที่จะทาน ทานต้องแสวงหามาด้วยตนเองก็เปรียบเสมือนวัตถุทานที่เสาะแสวงหาด้วยตนเอง บ่ไปเบียดเบียนคนอื่นบ่ไปข่มเหงเมบเต็งคนอื่นบ่ไปเล็กลักเล็กขโมยหน่อยเขามาบ่ไปยืมเขามา นี่เขาเรียกว่าทานที่บริสุทธิ์ ถ้าเราทำบุญแล้วเกิดอานิสงส์อย่างมากมายมหาศาล บุญก็เกิดในจิตในใจ บ่ขุ่นหมองขุ่นเคืองในจิตในใจ นี่เพิ่นว่าได้บุญเต็มร้อย บุญที่บ่เต็มร้อยละบาดนี้ยกตัวอย่างเช่น ไปเห็นของเขาอยากเฮ็ดบุญ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด ไปเห็นของเขาไปลักเขามาเฮ็ดบุญจังซี่ ไปลักวัตถุสิ่งของเขามาทำทานอย่างนี้ ถามว่าได้บุญบ่ ได้อยู่อีแม่ ได้ แต่ว่าได้บ่เต็ม คำว่าได้บ่เต็มแบบนี้หมายถึงว่าเฮานี่เป็นลักของคนอื่นก็เปรียบเสมือนเฮาโกหกของตนเอง สาธุของข้าพเจ้าโดดดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้ขาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ สาธุ คำว่าสาธุนั้นสำเร็จด้วยบุญแล้ว แต่ว่าวัตถุทานที่เรานำมาทานน่ะมันบริสุทธิ์ไหม หามาด้วยตนเองไหม จั่งซี้ ผู้ข้าไปลักเขามาตั๋วก็บ่กล้าว่า ย้านอยากอายหมู่ แม่นบ่อีแม่ เนี่ย เพราะฉะนั้นเพิ่นบอกว่า โกหกคนอื่นโกหกได้ แต่ว่าโกหกตัวเองโกหกไม่ได้ นี่ สังเกตง่ายๆ ผู้ใดมักตั๋ว มักปด มักเว้า พูดเท็จคำหยาบเนี่ยคือกัน ตั๋วเจ้าของบ่ได้เด้ออีแม่เด้อ สังเกตผู้เฒ่านี่ตั๋วเก่งแท้เด้ ตั๋วเก่งมื้อใด มื้อวันพุธกับมื้อวันศุกร์ ยามหยังล่ะ ยามหมอนัดไปเบาหวาน แม่ใหญ่ไปเฮ็ดหยังมาน้ำตาลคือขึ้น แม่ก็กินข้าวเจ้า คาร่ำคือหมอว่าได้ล่ะ แท้ยามมื้อแลงซดบักม่วงสุกเบิดตั้งสามหน่วย <laughs> ฮอดยามมื้อเช้าได้กินของหวานมาไหม ไม่ได้กินมา เพิ่นน่ะ เพิ่นตั๋วหมอ เพิ่นย้านหมอว่าเด้ ผู้เฒ่านี่มักย้านหมอ เพราะว่าหมอนี่มักฮ้ายผู้เฒ่า เพราะว่าเขาสิว่า เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เวลาไปหาหมอเขาสิถาม คุณยายไปเฮ็ดหยังมา คือน้ำตาลสูงแท้ กำลังกายก็ออกอยู่ ข้าวก็กินคาร่ำอยู่ จั่งซี้นะ ตั๋วหมอไปที่แท้แม่นเจ้าของกินของหวานก่อนสิไปหาหมอ เพราะว่าน้ำตาลบ่ลง นี่แหละถึงบอกว่าไว้ ทานที่บริสุทธิ์ก็เหมือนกัน ญาติโยมทั้งหลาย มีอานิสงส์อย่างมากมาย แต่ทานที่ไม่บริสุทธิ์ที่เราทำไปแล้วได้อานิสงส์ไหม ได้ แต่ว่าได้น้อย มันก็มีเกิดความกระจิตกระใจในจิตเจ้าของอยู่ว่า ตั๋วเพิ่นไปเฮ็ดบุญ ไปลักเขามาเฮ็ดบุญนี่ ผู้อื่นอาจสิสาธุนำเฮาสำเร็จด้วยบุญอยู่ แต่ว่าตัวของเราเองนี่อาจจะรู้ว่าเราไปทำอะไรมา นี่เพิ่นถึงบอกไว้ว่า ต่อมาศีล คุณพ่อมกทายกเพิ่นเว้าขึ้นวังหั้น คุณพ่อสังวาลย์เพิ่นว่าศีลนี่มีความหมายหลายอย่าง ศีลแปลว่าปกติก็แปลได้ ศีลแปลว่าระเบียบแบบแผนก็แปลได้ ศีลแปลว่ากติกาก็ว่าได้ แต่ศีลนี่เข้าผู้ใดผู้นั้นบริสุทธิ์ทันที แบบใดบริสุทธิ์แบบใด เป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ผุดพอง เว้ากะม่วนชวนฟังเป็นผู้ที่มีพุทธวาจาที่ดี เข้าหาหมู่มิตรเพื่อนพ้องสมาคมทั้งหลาย มีแต่คนเคารพนับหน้าถือตาเชื่อถือ เว้ากะม่วนชวนกะฟัง โอ้ยแม่ใหญ่ศีลจับเพิ่น ยกย่องเพิ่นไว้เนาะ เป็นผู้เฒ่าแก่ผู้เฒ่าบ้านผู้เฒ่าเมือง เว้านำลูกนำหลานม่วนม่วนเป็นที่ปรึกษาของคณะใด อันนี้ก็คือผู้มีศีลญาติโยมทั้งหลาย ศีลแปลว่ากติกาบ่ให้เฮาละเมิดในข้อที่ผิด ถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีศีล ครอบครัวนั้นก็สิเจริญงอกงามในทางพระพุทธศาสนา ก็สิบ่ผิดบ่พานกันว่าเท่าไป แต่ครอบครัวใดบ่มีศีลผิดกันทันที ครอบครัวแสลกแตกขาดทันทีญาติโยมทั้งหลาย แต่วังหันแต่เฮารับศีลไป อีพ่อเพิ่นก็อยากฟังว่าความหมายการรับศีลนี่มีความหมายว่าจั่งใดน้ออาจารย์มหาพะนะว่า การเที่ยวสมาทานศีลไปมะยังภันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาสมาทานศีลซึ่งศีลห้า สิรักษาเป็นข้อข้อเด้อขะน้อยเด้อ ศีลห้าข้อผู้ข้าสิบ่รักษาเบิดเด้อ เป็นหยังจังแปลว่าจังซั่น เพราะว่าศัพท์บาลีเราตั้งกระทู้ขึ้นข้างต้นว่า วิสุงวิสุง คำว่าวิสุงวิสุงนี่ศีลทั้งห้าข้อผู้ขารับไปแล้ว สิบ่ได้รักษาเบิดเด้อ ข้อหนึ่งผู้ข้าสิรักษาก็ได้บ่รักก็ได้ ในห้าข้อนี่เฮาสามารถเลือกรักษาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มันสิบ่เป็นการโกหกเจ้าของ เป็นการบ่ละเมิดในศีลที่เฮารับไป จั่งบ่เป็นบาปเป็นกรรม มันจั่งบ่คะลำเพิ่นว่า ที่นี่ศีลที่เฮาสมาทานไป ศีลห้าทั้งเบิดห้าข้อก็ดี มะยังภันเตติสรเนนะสห ข้ามคำว่าวิสุงวิสุงไปอีแม่ นั่นล่ะผู้นั่นล่ะ เอาศีลห้าไปใส่ทั้งเบิด นี่คำแปลเด้อ มะยังภันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ศีลข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งห้าข้อนี้จะสมาทานศีลห้าไปใช้ทั้งหมด ไปรักษาทั้งหมด เพื่อรักษาชีวิต รักษาจิตใจตนเอง บ่ให้กิเลสมันครอบงำ บ่ให้มันเผลอเฮ็ดในทางที่ผิด นี่ก็คืออานิสงส์ของการรักษาศีล ระเบียบของการสมาทานศีลไปใช้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ที่เฮาบริสุทธิ์ทุกคนที่สมาทานศีลไปแล้ว กล่าวคำว่าวิสุงวิสุงตับกลับไปด้วย เป็นการบ่โกหกเจ้าของญาติโยมทั้งหลาย แต่เพิ่นบอกว่าอานิสงส์ของศีลห้า ถ้าบุคคลไหนรักษาจะปราศจากซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ นี่ บ่มีโรคภัยที่เบียดเบียน เป็นเบาหวานก็บ่มีนำบ้านนำเมืองเพิ่น โรคเกาต์ความดันก็บ่มีสุขภาพแข็งแรงซ้ำบ่หนำ มีแต่คนอยากเว้าอยากจานำเป็นหยังเป็นผู้มีศีล เว้าม่วนส่วนฟังไปย่างไปง่ายมาง่ายย่างกะงามคือนกกะย่างนี่เห็นว่าแม่เหี่ยวไม่ออกเห็นนกกะย่างบ่คอยหยองไป หยองไปนั่นล่ะเอิ้นนกกระย่างผู้มีศีล นี่ผู้มีศีลในสังเกตนกกระย่างมันย่างเคียมเคียมสิบ่ปากคันแม่นไปวัดไปว่า คันผู้ใดบ่มีศีลคันผู้ใดผิดศีลก็ซี มุสาร่วมไปถึงการพูดเท็จพูดส่อเสียดเว้าใส่ร้ายเสียดสีให้พระสงฆ์องค์เจ้าเว้าพื้นพระเว้าพื้นลูกไผ่ลูกคนจังสิ เขาเอิ้นว่าเป็นผู้ชอบพูดปดก็ดี ผู้ใดมี อคติในข้อนี้เพิ่นบอกว่า คนสิบ่ใครเข้าใกล้อีแม่ คนสิบ่ใครเข้าใกล้ คันผู้ใดมีศีลข้อนี้คนนี่บ่อึดแต่ผู้สิเว้านำเพราะว่าเพิ่นเว้าม่วนมีศีลข้อ4นี่แหละคืออานิสงส์ที่พรรณนาให้ญาติโยมฟังอันสุดท้ายเมื่อเราได้ฟังธรรมะข้อนี้แล้วอย่าลืมสติสัมปชัญญะเข้ามาด้วยก็คือภาวนา มาพิจารณาไตร่ตรองเบิงฟังธรรมมื้อนี้ ควรสิจำออกข้อใดนอไปใส่ในชีวิตประจำวันนอเพิ่นว่ามามื้อนี้เพิ่นว่าให้ภาวนาผู้ขาบ่ได้บวชเป็นชีขาวผู้ขาบ่ได้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าสิภาวนาได้อยู่บ่ได้คือกันแม่ใหญ่ขั้นบ่นั่งก็นอน นอนแบบใดภาวนอนบ่แม่นโกนสอดๆจนว่าลูกหลานอยากไล่เด้ ภาวนานอนแบบนี้หมายถึงว่า นอนสมาธิก็นอนได้ให้พิจารณาสติของตนเองทุกลมหายใจเข้าออกพิจารณาสังขารอยู่เนี่ยแหละเราเกิดมาแล้ว เฮาเฮ็ดชีวิตเนี่ยคุ้มค่าบ่ตอนเป็นมนุษย์ เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์เฮาใช้ชีวิตอย่างที่คุ้มค่าบ่คือจังได้ฟังธรรมมาบ่ตอนอยู่ เฮาได้สร้างทรัพย์ภายในบ่นั่นก็คือบุญบ่นี่พิจารณาไตร่ตรองหม่องนี้ ใช้สวดมนต์ไหว้พระมื้อละ2นาที3นาทีนั่งสมาธิมื้อละ5นาทีก็ได้เป็นการฝึกสติของตนเองและปัญญาตนเองบ่ให้ละเมิดผิดในข้อกฎข้อบ้านข้อเมืองนี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตคนเฮาเกิดมาอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกคนเกิดมาแล้วล้วนตายกันทุกคน ว่าแต่คนตายตึกล่ำบันช่องต้นไม้ต้นไหลเมื่อเฮาสร้างมาแล้วอยู่ต่อไปมันก็มีมือผุทะลังทลายสลายลงไปได้คือกันบ่แตกต่างหยังกับมนุษย์คนเฮาคือจังนายวีรศักดิ์มื้อนี้ล่ะ ตาย เพิ่นก็บ่ได้ทรมาน นี่ก็เอิ้นว่าคนมีบุญตาย คนบ่ทุกข์ตาย คนรวยบุญตาย บ่แม่นรวยทรัพย์เด้รวยบุญ คนรวยบุญตายบ่ได้ปินบ่ได้ปัว บ่ได้ทุกข์บ่ได้ทรมาน ผู้ลางคนก็ปรารถนาได้สาธุเด้อ สั่งลูกสั่งหลานไว้ขั้นผู้ขาตายก็อย่าให้พาไปหาหมอต่อเด้อพะนะ แต่ว่าความปรารถนาดีของลูกของหลานนะอยากให้พ่อแม่นี่หายเจ็บหายป่วย อยากซอยพ่อกับแม่เต็มที่ พัดซากเอาไปหาหมอบัดนี้เขาบัดแย่หูดังซะสวนเข้าว่าซะหายใจหาภาพน้ำเครื่องทรมานอีกซ้ำนั่นแสดงว่าเคยสร้างกรรมไว้ตอนมนุษย์ตอนเป็นคน ถึงบันสุดท้ายเขาถึงให้ไปทรมานอยู่ตอนนั้น นี่คือกันนายวิรศักดิ์ได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่ได้ทรมานพะนะวะ นี่ล่ะเพิ่นว่า ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังคนเฮาคือกัน นี่นายวิรศักดิ์ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าบ่ยังซ้ำเอ้าเป็นหยังล่ะคนมีบุญตาย บ่ได้ปินบ่ได้ปัวบ่ได้ทรมานนี่เพิ่นว่าถือว่าเฮามีบุญแต่เฮามื้อนี้คือกันพิจารณาสังขารทุกอย่างก้าวทุกสติทุกวินาทีว่าเฮ็ดจังได เฮาจังสิใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าเราก็บ่ประมาทในการใช้ชีวิต คือจังเพิ่นว่าไหวกับปูข้องค่อยถ่าฝนตกมาให้เย็นสุ่มนกกระซุ่มหาหม่องสนบัดฝนย่อยหลังลง อัศดงตาเวทย่อยเบิดเวลากะลวงลนคนคือกันพี่น้องเบิดย่ำแล้วกะเหลาตาย อันนี้เพิ่นว่าไว้บอนถึงวางถึงข้าว ถึงฤดูเดือนมากกะเราเป็นแนวนั้นแนวว่าขันมันห่างไผกะว่างป้าปล่อย ธาตุกะแตกมิดจ่อยเป็นแนวนี่อนิจจังชีวิตคนเฮาเพราะฉะนั้นมื้อนี้อาตมาภาพพรรณนาภาคอานิสงส์ให้ฟังก็ถึงเวลาพอสมควรเริ่มเทศกับเวลา 13 นาฬิกาตรงพอดีพอดีอาตมาภาพในตัวแทนคณะสงฆ์ขออำนวยอวยพรในทุกท่านที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมมื้อนี้ให้ฮู้สิ่งที่ควรทำฮู้กรรมที่ควรสร้างจำเอาแต่ข้อดีๆไปประพฤติวัดปฏิบัติในข้อวัดข้อว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของตนเองขออำนวยอวยพรในทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีขอให้มีแต่อายุยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ขาดทุกข์ยากไข้อย่ามาพบเห็นจงมีแต่อายุวันนะสุขภาละและขอส่งอำนาจบุญบารมีและอานิสงส์ของญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ส่งไปให้นายวีรศักดิ์บุญหลังที่ได้ล่มเสียให้ตายเสียจากไปตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลละนานเทอญ